ทุกคนคะ อันนี้เป็นตอกนะคะที่จักไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า อันนี้คุณตาเป็นคนจักตอกนะคะ เขาเรียกจักเนาะ จักตอก ว่าจะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวให้ดู สานเองกับมือค่ะ สานเองกับมือ อันนี้เพิ่งจะได้ก้นตะกร้าใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม ก้นมันใช่ไหม
ได้ก้นตะกร้า
ก้นตะกร้า เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นตะกร้าไหมนะคะทุกคน อ่ะ ให้เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่อันนี้เป็นเริ่มนะคะ เป็นก้นนะคะ ก้นเริ่มตั้งต้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าพอเสร็จแล้ว สานเสร็จแล้วจะออกมาเป็นอะไรนะคะ
เป็นหรือเปล่าลูกเมย์ เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้ มาในรอบกี่ปีเนี่ยที่มาทำ
หลายสิบปีแล้วไม่ได้ถามว่า
ในรอบโอ้โห ในรอบหลายสิบปีนะคะ โอ้โห ไม่ได้ทำนานแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ ว่าจะสำเร็จไหมนะคะ ในรอบ10 ปีเองค่ะทุกคน ไปดูใกล้ๆอ๋อ ขัดกัน ขัดไปคนถ่ายก็มัวแต่ถ่ายจิ้มตากัน
จิ้มตา ตากล้อง
จิ้มตากล้อง โอเค เดี๋ยว มาถ่ายอีกทีนึงตอนเสร็จแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าไม่งั้นได้นั่งเฝ้าทั้งคืนแน่เลย ให้ดูใกล้ๆอีกหน่อย โอเค เป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ สงสัยจะเสร็จก่อนเช้าดูแล้วอะใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สำเร็จแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใกล้สำเร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะว่าคืออะไรนะคะ ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วหนึ่งอย่างนะคะ แต่ยังไม่เสร็จทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะว่าจะทำอะไรต่อนะคะ นี่ค่ะทุกคน เมื่อกี้เสร็จไปแล้วหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นชิ้นที่สองค่ะ นี่ก็คือวิธีการสานนะคะ สานไปเหมือนดาวห้าแฉกเลย นี่เป็นดาวห้าแฉก
เรียกตะเหลว
น้ำตาเหลว
ตะเหลว ตะเหลว
น้ำตาเหลวค่ะ น้ำตาเหลว อาจจะบางคนอาจจะเคยได้ยินหรืออาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าน้ำตาเหลวหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ต่อไป
เดี๋ยวมา
เอาโทรศัพท์ก่อน
ไม่
ก็มี5มุมเนาะใช่ไหม5มุม
หกมุมอะ
6มุมเหรอ
หกมุม
6มุม อันนี้เรามุมที่3แล้ว3หรือ4นะ3 1 2 3มาจากมุมที่3ขัดสานให้เป็นดาวนะคะ ก็ยังจำได้นะเนี่ยเนาะ10 ปีก็ยังทำได้ยังไม่นึกว่าอันนี้สอดอันนี้ <laughs> เก่งนะเนี่ย ต่อไป มุมที่3จะเสร็จแล้วเราก็จะไปสานมุมที่4กันต่อเลยค่ะ
มีสารง่ายเหมือนฉลองงอหมุนนะหาจุดยากเหมือนกันตั้งนานอ่ะ มันไม่ได้ทำทุกวันนะ สมัยเมื่อแรกก็ปีต่อปีทำอ่ะ
ชะลอมน่ะเหรอ
ไอ้พวกเนี้ยเสลวเนี่ยปีต่อปี ถึงหน้านี้ก็ทำกันแล้ว
แต่ว่าไม่เห็นนานแล้วเนาะที่ไม่ได้ทำอ่ะหลายปีแล้วนะเนี่ย
หลายปีก็มาตั้งทำข้าวปัง
แล้วปีนี้นึกยังไงทำ
ตั้งหวังข้าวปีหรอก
อ๋อเขาจะทำเฉพาะข้าวปี
อืม
ใช่ไหมข้าวปีในที่นี้ก็คือของเราจะเป็นข้าวหอมมะลินะคะข้าวปีก็จะใช้อายุข้าวจะนานเนาะกี่ปีนะกี่เดือนนะอายุข้าวข้าวปี
อืม 4 เดือน
4 เดือนก็ถึงจะ รับขวัญข้าวใช่ไหมอ่ะแล้วถ้าไม่ใช่ข้าวปีทำไหม
ไม่ได้ทำ โดยมากเขาธรรมดาก็ไม่ได้ทำ
ทำรับขวัญข้าวเฉพาะข้าวปีนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะมุมที่5ค่ะมุมที่5อ๋อเสร็จแล้วเหรอมุมที่6ไปแล้วอ๋อมุมที่6กำลังทำ มุมที่5กำลังจะเสร็จ อันนี้มุมที่6ค่ะ มุมที่6มุมที่6กำลังจะเสร็จแล้ว มุมที่6เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าต้องตัดใช่ไหมตัดเก็บมุม ระวังมือนะคะระวังมือ อันนี้เราต้องเก็บมุมตกแต่งให้สวยงามนะคะ ต้องไม่ตัด ระวังนิ้วมือ <laughs> ตัดนิ้วมือตัวเอง
สีมันจะอ่อนมันจะติด
ผ่านไป 8 นาที 30 วินาที <laughs> นำตะหลิวของเราก็เสร็จแล้ว โอ้ไวนะใช้เวลาไม่ถึง 10 นาที นำตะหลิวก็เสร็จแล้วตอนนี้ก็เหลือเก็บมุมนะคะเก็บมุมให้เรียบร้อยเพื่อความสวยงามด้วย โอเคไหนนำตะหลิวของเรา เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วไหนเขาจับน้ำตะหลิวหงายท้องไอ้ถ่ายนี้ก็ได้มองเห็นชัดดีนำตะหลิวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวลองประกอบดูเนาะให้ตาลองประกอบดูไหนหน้าตาเวลาประกอบ เราประกอบยังไงกับประกอบ นี่นะคะเวลาประกอบกันก็จะ เวลาประกอบกันใช่ไหมก็จะมายึดติดกันแบบนี้
คนโบราณเขาไม่ได้เอาไม้ไผ่นะ เขาเอาไอ้ต้นตะแก
แล้วแต่มั้ง ก็คงจะหายากแล้วแหละไอ้ต้นตะแกที่ตาบอกเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นำตะเหลียวกับตะกร้านะคะอันนี้เพื่อใช้ประกอบพิธีรับขวัญข้าวนะคะทุกคน คุณตาทำเองนะคะทุกคนไม่ต้องไปซื้อนะคะใช้เวลาไม่นานนะคะทุกคนไม่นานก็สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะทุกคนคะประเพณีรับขวัญข้าวนะคะ ก็ด้วยความเชื่อที่ว่าแม่โพสพเป็นผู้หญิงนะคะ ตกใจและเสียขวัญง่าย จึงจะมักมีการทำพิธีรับขวัญแม่โพสพในทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับต้นข้าวนะคะ ทั้งในช่วงที่ข้าวกำลังตั้งท้อง หรือช่วงที่ได้รับการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ค่ะและชาวนาเชื่ออีกว่าเมื่อทำให้แม่โพสพพึงพอใจก็คือจะทำให้ได้ผลผลิตข้าวที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่มีแมลงและศัตรูข้าวมารบกวนค่ะ และยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับชาวนาได้เป็นอย่างดีค่ะ